สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้มาแล้วปฏิทินพ่อหลวงร.9นะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาปฏิทินพ่อหลวงร.9ให้โชค 31 ตรงๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ก่อนที่จะไปดูปฏิทินพ่อหลวงร.9นะครับ ก็มีแนวทางตัวเลขที่เพื่อนๆถามถึงกันมาเยอะนะครับ ก็คือปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับ ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณงวดล่าสุดนี้ก็ได้ยังให้โชคต่อเนื่องนะครับสำหรับ 6556 นะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงนี้ไม่หลุดเลยนะครับ มาดูกันในงวดของวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับสำหรับตัวเลขชุดเด่นงวดนี้ 2 ตัวเด่นเม็ดเดียว 93 นะครับ มี 93 มี 31 91 นะครับ ก็ข้ามงวดอีกแล้วนะครับสำหรับ 31 นะช่วงนี้ก็ข้ามงวดตลอดนะครับ ข้ามงวดตลอดนะโดยเฉพาะชุด 3 ตัวนี้ 935 ถ้าตีลังกาก็ได้ 3 ตัวด้วยนะครับ ได้ 3 ตัวด้วยสำหรับก็จะเป็น 63 635 เนี่ยนะครับ ส่วนชุด 3 ตัวอีก 1 คู่ก็จะเป็น 693 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวรองมี 49 69 92 34 35 36 นะครับ แล้วก็เลขฝั่งที่ให้โชคนะครับก็จะมี 64 65เนี่ย65ข้ามงวดนะครับ 62 61 45 42 41 อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นบนนะครับ แล้วก็เลขที่มากับวันที่ 16 นะครับ เด่น 3 กับเด่น 5 มี 39 32 31 อันนี้ก็ข้ามงวดนะครับ มี 59 52 แล้วก็ 51 นะครับ เป็นแนวทางของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณนะครับงวดนี้ปฏิทินเพื่อนคู่คิดนะครับ มีเลขธูป 594 นะครับที่ให้มาแล้วก็ตัวปฏิทินมี 42 มี 29 89 26 20 27 3 ตัวมี 9 4 2 4 8 9 นะครับ อีกชุดหนึ่งเป็นโชคลาภเลขพีระมิดนะครับ มี 60 07 67 80 83 86 50 54 56 แล้วก็ 58 นะครับ มาดูคำชะโนดนะครับคำชะโนดรูปแบบใหม่นะครับคำชะโนดนี้จะมี2รูปแบบนะครับรูปแบบเก่ากับรูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ก็ มุมด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นชุด ปกติก็จะเป็น งวดของวันที่1กันยานะครับ นะก็จะมี95 98มี30มี49มี1880มี33มี27มี41มี76ชุด3ตัวมี601 6 983นะครับ ในชุดกลางนี่ก็จะมี056นะซึ่งจริงๆก็ตัดเล่นนี่ก็จะได้56ตรงๆเลยนะครับ มี527นะครับ ส่วนมุมด้านขวานะครับปกติมุมนี้ก็จะลุ้นเป็นงวดของวันที่16กันยานะครับ ก็จะมีชุด3ตัวที่104 051 716 2ตัวเด่นมี74กับ87นะครับ แล้วก็2ตัวรองก็จะเป็น6682 3807 4365นะครับ นะอันนี้ก็ จริงๆมันก็ เป็น ตัวเลข ในชุดที่ลุ้น ของเดือนกันยานะครับ อย่างตรงกลางนี่056 527เนี่ยก็ยังลุ้นต่อได้นะครับ ก็จะเป็นชุดเด่น นะของ ปฏิทินคำชะโนดนะครับรูปแบบใหม่ เอาละครับมาถึงตัวปฏิทินพ่อหลวงร.9นะครับพ่อหลวงร.9นะครับที่ก็ต้องบอกว่าปี68ก็เดินดีนะครับเข้า ตรงๆหลายงวดเลยนะครับ เอางวดนี้มาดูกันนะครับ16กันยายน2568นะครับ นะก็จะเห็นว่าตัวเลขที่อยู่ในงวดของวันที่16กันยายนนะครับ คือ310 31ก็ออกข้ามงวดตรงๆเต็มๆเลยนะครับ นะ ปฏิทินพ่อหลวงร9ปี 68 นี่ก็ออกข้ามงวดบ่อยอยู่นะครับในช่วงต้นปี นะหลายๆท่านที่ติดตามกันมาเป็นประจำนี้ก็จะได้รับโชคกันอยู่ได้หลายงวดนะครับสำหรับข้ามงวดนะ ถ้าตามต่อก็ยังเหลืออยู่นะเหลือ10เหลือ30นี่ที่ หรือจะเป็น13 1331นี่ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับสำหรับงวด เดือนกันยาเดือนตุลานี่ก็มีโอกาสออกได้เหมือนกันนะครับ3113นี่ก็ เป็นเลขคล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่ คล้ายวันสวรรคตนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ เอาละครับไปดูข้ามงวดนะครับเพราะว่างวดที่แล้วข้ามงวดเข้าเต็มๆนะครับ สำหรับข้ามงวดก็คืองวดของวันที่1ตุลานะ ก็จะเป็น924นะก็อย่าลืมตีลังกาเลข9เป็นเลข6ด้วยแล้วกันนะครับ นะ924 924 624นะครับ จับชุด2ตัวก็92 62 24 94 64นะครับ หรือใครจะจับเป็น024ก็ได้อยู่นะครับ ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งตัวเลขที่มาแรงมากๆนะครับในช่วงนี้ งวดล่าสุดก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับได้ทั้ง31ได้ทั้ง65นะครับเสียดายชุด3ตัว นะมี165นะครับ เอาละครับสำหรับงวดประจำวันที่16กันยายนนะครับวางแนวทางตัวเด่น4กับ7นะครับชุด2ตัวบนนะครับมี42 43 45 47 72 73 75 76ชุด3ตัวนะครับมี145 175 147 176นะครับฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้าสำหรับ EP นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ